เดินทางมาถึงวันที่ 10 แล้วนะคะ ของการรักษาน้องปีเตอร์ ช้างเด็กวัย 9 ขวบที่ติดเชื้อเฮอร์ปีไวรัส type 1 ซึ่งก็ดูสภาพผู้ป่วยนะคะ
Hello.
คึกคะนองสุดๆ ป่วยกี่โมง แต่พอเห็นหน้าหมอเท่านั้นแหละ เลี้ยวหัวกลับแทบไม่ทันเลย เช้านี้ปีเตอร์ดูร่าเริงเกินปกตินะคะ วันนี้มีคนส่งยาและน้ำเกลือมาให้ด้วย นอกจากปีเตอร์แล้วนะคะ หมอก็ยังมีเคสช้างป่วยอื่นๆที่ต้องรักษาค่ะ อย่างเช่นเคสนี้นะคะ มีแผลที่ฝ่าเท้ารักษามานานหลายเดือนแล้วนะคะ จนพี่ช้างเนี่ยชินแล้วก็สามารถยกเท้าเองได้แบบนี้ ตอนนี้ก็ใกล้หายเต็มทีแล้วค่ะ อันนี้หมอขึ้นรูปแผลตอนที่เป็นใหม่ๆนะคะ ดูน่ากลัวแล้วก็เจ็บมากเลย รักษากันหลายเดือนค่ะ กว่าจะหายได้แบบนี้ ไว้หมอจะมาทำคลิปแยกให้ดูอีกทีนะคะ ตอนนี้ก็ล้างเสร็จเรียบร้อยนะคะ ฉีดทิงเจอร์ไอโอดีนเพื่อให้ฝ่าเท้าและเล็บแข็งขึ้น ยังไม่หมดค่ะ พี่ช้างเชือกนี้เนี่ยเป็น2ข้างเลยนะคะ ข้างนี้เพิ่งเริ่มเป็นแต่เป็นนิดเดียวก็จะต้องล้างแผลทุกวันค่ะ ตอนนี้การบวมการอักเสบก็ดีขึ้นแล้ว สังเกตเห็นฝ่าเท้าช้างนะคะ จะไม่เรียบเสียทีเดียวแต่จะมีรอยขรุขระคล้ายๆกับดอกยางของรองเท้าเรา ตัวนี้ช่วยกันลื่นได้ดีค่ะ แผลเนี้ยก็จะเป็นรูเล็กๆนะคะ หมอก็จะใช้ยายัดเข้าไปในรูด้วยแบบนี้ เป็นไงบ้างคะ skill การยกเท้า ไม่ต้องถามว่ายกมาแล้วกี่รอบนะคะ พอล้างแผลเสร็จเนี่ยก็เดินกลับคอกเลยค่ะ หันกลับมาดูอีกทีเจ้าปีเตอร์นอนอาบน้ำสบายใจแล้วค่ะ ก็เลยขอให้เจ้าปีเตอร์เนี่ยมาเป็นฉากหลังรับยาให้หน่อยค่ะ พอดีมีคนส่งยาแล้วก็น้ำเกลือมาให้เยอะเลย ปกติหมอไม่ได้รับบริจาคเงินนะคะ แต่ถ้าจะส่งเป็นของมาให้ก็รับได้ค่ะอ่ะดาราของเราแอคท่าเซสวยเลย หลังจากนั้นพี่ควานก็พาไปชั่งน้ำหนักอีกแล้วนะคะ สรุปน้ำหนักขึ้นมาอีกแล้ว กินแซ่บเกินแต่ละวัน เคสยังไม่หมดนะคะ มีคุณยายช้างที่เป็นแผลฝีที่ขาด้วย ระหว่างที่พี่ควานยกขากัน หมอก็ขอแวะมาเติมครีมกันแดดสักหน่อยค่ะ ครีมกันแดดมาโมริหรือว่าครีมกันแดดหนังช้างของเราตัวเดิม เขาทาทับเมคอัพได้ด้วยนะคะ เพราะว่าเนื้อเนี่ยบางเบามาก หนึ่งในสินค้าช่วยช้างของเราไปอุดหนุนกันนะคะ
โอ้ยายเปื้อนหมดเลย
พอเริ่มล้างแผลให้ยายก็พ่นดินใส่ซะงั้นค่ะ
เต็มเลยยาย
เต็มแขนเลยทีเดียว ไม่เป็นไรนะคะ คือหมอชินแล้วพ่นทุกรอบ ถือว่าเป็นน้ำมนต์จากยายแล้วกันนะยาย นี่คือคุณยายช้างอายุประมาณ 72 ปีนะคะ เป็นแผลฝีที่บริเวณขาเนี่ยขึ้นรูปตอนที่ฝีแตกให้ดูน่ากลัวมาก ตอนนี้แผลเหลือรูนิดเดียวแล้วค่ะกำลังจะหายเต็มทีแล้ว แต่ก็ยังต้องล้างแผลอยู่ เดี๋ยวจะมาทำคลิปการรักษาเต็มๆให้ดูอีกทีนะคะ นี่ก็มาถึงขั้นตอนการใส่ยา ก็จะเอาใส่ไซลิงแล้วก็ฉีดเข้าไปในรูแผลแบบนี้เลยค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จ เจ้าปีเตอร์มาอยู่นี่ 9 วันมีเพื่อนสนิทแล้วนะคะ คอข้างๆก็คือสาวรุ่นแม่แล้วนะคะ พี่ทองอุไรอายุเกือบ 50 พอนางเจอพี่ทองนางก็จะตื่นเต้นนะคะ ไปกอดไปหอมเขา พอเห็นสาวก็ชอบโชว์ขาที่ 5 แบบนี้นะคะ หัวจะปวด อันนี้พี่ควานก็ช่วยกันขนน้ำเกลือเข้าไปเก็บในห้องยานะคะ ดีใจอะรู้สึกดีมากเลยที่เห็นน้ำเกลือเต็มห้องแบบนี้ คือทุกคนพอถึงเวลาใช้จริงอะแป๊บเดียวหมดค่ะ ซื้อกันแบบแทบไม่ทันเลย และช้างป่วยวันนี้ของเรายังไม่หมดนะคะ มีอีกเชือกที่เจ็บตาค่ะ ก็จะต้องล้างตาแล้วก็หยอดตาทุกวัน รอบเย็นเนี่ยหมอก็จะมาหยอดให้ถึงคอกนอนเลย เป็นแผลที่กระจกตาเล็กๆนะคะ โชคดีที่ว่าล้างแล้วก็หยอดตาง่ายมาก ตอนนี้อาการเจ็บตาดีขึ้นมากแล้วค่ะ ตอนนี้ก็เย็นแล้วนะคะ หมอก็เตรียมยาต้านไวรัสให้ปีเตอร์ โดยปีเตอร์เนี่ยจะทานยารอบสุดท้ายช่วงกลางดึกนะคะ สภาพนี้คือเชื้อไวรัสทำอะไรนางไม่ได้แน่นอนนะคะ แต่ยังไงก็ต้องทานยาต้านไวรัสต่อไป จนกว่าจะตรวจไม่พบเชื้อค่ะ คืนนี้ฝันดีค่ะ